สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เควิน เดอบรอยน์กองกลางของทีมแมนซิตี้ยืนยันยังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพพ่อค้าแข้งแม้จะมีอายุเพิ่มมากขึ้น พร้อมอัปเดตเรื่องการต่อสัญญากับสโมสร เควิน เดอบรอยน์มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมจะมีอายุ สามสิบสี่ ปีในช่วงท้ายซีซั่น แต่เจ้าตัวยืนยันว่ายังฟิตสมบูรณ์พร้อมเผยความคืบหน้าเรื่องการต่อสัญญากับสโมสรที่จะหมดลงในอีก หก เดือนข้างหน้า โดยทางเควิน เดอบรอยน์จอมทัพของทีมเรือใบสีฟ้าตอบคำถามของสื่ออย่าง Sky Sport เอาไว้ว่ายังไม่มีอะไรทั้งนั้น บางครั้งคุณได้อ่านเจอข่าวมากมาย ดูเหมือนผู้คนจะรู้มากกว่าผมซะอีก ดังนั้นบางทีคุณจำเป็นต้องไปคุยกับคนอื่นๆ ผมยังไม่ได้คุยกับใครในตอนนี้ มันยังไม่ถึงเวลา แน่นอนว่าผมโอเคดี ผมแฮปปี้ ผมทำหน้าที่ของผมทุกอย่างต้องใช้เวลา ในขณะเดียวกัน เควิน เดอบรอยน์ยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้เชื่องช้าลงแม้จะมีอายุมากขึ้น โดยทางเควิน เดอบรอยน์ได้กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้ว่า ไม่เลยแม้บางครั้งคุณจำเป็นต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว ผมเจ็บหนักเมื่อปีก่อน และเมื่อผมกลับมาผมต้องใช้เวลาหลังจากร้างสนามไปหกเดือน แต่ผมคิดว่าผมทำได้ดีผมรู้สึกดี มันน่าเซอร์ไพรส์หลังจากผมไม่มีช่วง pre-season จากนั้นมันโชคร้ายที่ผมเจ็บแฮมสตริงในเดือนกันยายน มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดี แต่ผมยังรู้สึกว่าสามารถสร้างความแตกต่างได้ มันต้องใช้เวลาก่อนที่ผมจะตัดสินใจ แต่ผมรู้สึกดีที่ได้เล่นฟุตบอล ผมสนุกกับการเล่นฟุตบอล มันเป็นเรื่องหลักสำหรับผม เควิน เดอบรอยน์จอมทัพของแมนซิตี้กล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อดังเมืองเบียร์เผย ฟลอเรียน เวิร์ตสตาร์ดังทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนตัดสินใจอนาคตการค้าแข้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมดังรวมไปถึงแมนซิตี้ ฟลอเรียน เวิร์ตดาวเตะทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมที่สุดในระยะหลังนี้ หลังสร้างชื่อได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมห้างยา ซึ่งเขาใช้ชีวิตด้วยมาตั้งแต่ในทีมระดับเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีซั่นก่อนเขามีบทบาทสำคัญพาทีมเลเวอร์คูเซนคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้แบบไร้พ่าย ขณะที่ซีซั่นนี้เขามีผลงานยิงได้ หก ประตูและ ห้า แอสซิสต์รวมทั้ง ห้า ประตูจาก หก เกมของศึกแชมเปี้ยนลีก จากฟอร์มที่น่าประทับใจ ฟลอเรียน เวิร์ตถูกลือว่าได้รับความสนใจจากแมนซิตี้ที่หวังคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในซีซั่นหน้า รวมทั้งอาร์เซนอล บาเยิร์นมิวนิก และเรอัลมาดริด ต่อกรณีดังกล่าวเข้าใจว่าทีมห้างยาตั้งราคานักเตะคนเก่งเอาไว้สูงลิบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เนื่องจากนักเตะมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม คิกเกอร์รายงานว่า ฟลอเรียน เวิร์ตจะบอกปัดทุกข้อเสนอเพื่อต่อสัญญารับใช้ทีมของกุนซือชาบี อลอนโซออกไปอีก และสื่อเจ้าดังกล่าวระบุรายละเอียดเอาไว้ว่า ฟลอเรียน เวิร์ตจะต่อสัญญาเพิ่มไปอีกหนึ่งปีจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และจะเป็นประวัติศาสตร์ของถิ่นไบอารีนาที่ได้ค่าแรงสูงสุดที่แม้จะน้อยกว่าข้อเสนอที่เขาได้รับจากทีมเสือใต้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดในอาชีพกุนซือเมื่อตำนานผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาโดนของเข้าตัวแปลกดีที่ยุคนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นอะไรเราก็จะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์บ้านการเมืองหรือแม้กระทั่งเรื่องของฟุตบอลที่ใครจะไปเชื่อว่ายอดโค้ชอัจฉริยะอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะมีวันนี้นี่คือช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของเขาในอาชีพกุนซือแย่แบบที่ไม่เคยแย่ขนาดนี้สิบเอ็ดนัดหลังสุดรวมทุกรายการแพ้แปดเสมอสองชนะแค่หนึ่งยังไม่รวมสภาพจิตใจรวมถึงภาษากายที่บ่งบอกถึงความสิ้นหวังแบบสุดๆปกติแล้วเป๊ปเป็นคนที่สร้างความรู้สึกแบบนี้ให้โค้ชคนอื่นมานักต่อนักแต่ตอนนี้เขากำลังเผชิญมันด้วยตัวเองกวาร์ดิโอลาเป็นนักเตะและคนที่ซึมซับพร้อมกับเติบโตมากับฟุตบอลตลอดชีวิตฟุตบอลในแบบที่เขาเรียนรู้ศึกษาเติบโตและประสบความสำเร็จคือฟุตบอลแบบบาร์เซโลนาหรือขยายความให้ชัดขึ้นอีกก็ต้องบอกว่าเป็นปรัชญาที่อธิบายได้ด้วยประโยคเดียวนั่นก็คือการเล่นฟุตบอลคือเรื่องง่ายแต่การเล่นฟุตบอลง่ายๆคือสิ่งที่ยากที่สุดคำกล่าวนี้เป็นของโยฮัน ครอฟตำนานลูกหนังโลกและเป็นผู้สร้างวิสัยทัศน์แบบนี้ให้กับศูนย์ฝึกเยาวชนที่ดีที่สุดในโลกอย่างลามาเซียจากคำอธิบายสั้นๆนี้คุณก็จะเข้าใจได้โดยเบื้องต้นแล้วว่าฟุตบอลของเป๊ปเป็นอย่างไรเรียบง่ายมีคุณภาพมีความสนุกมีความคิดสร้างสรรค์ในชีวประวัติของเขาที่มีชื่อว่า My People My Football มีหลายคนพูดถึงเขาว่าเป๊ปเป็นคนที่คิดถึงฟุตบอลตลอดเวลาพูดเรื่องฟุตบอลได้ทั้งวันศึกษาและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตามเทรนด์ฟุตบอลตลอดนี่คือคนบ้าฟุตบอลจริงๆเหมือนที่เขาว่ากันว่าเมื่อได้ทำงานที่ตัวเองรักคุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำงานคำนี้ใช้ได้กับเป๊ปจริงๆเขาเริ่มทำงานโค้ชครั้งแรกกับบาร์เซโลนาบีในปี สองพันเจ็ด จากนั้นปีเดียวก็ขยับขึ้นมารับงานคุมทีมชุดใหญ่และสิ่งที่อยู่ในหัวสมองของเขากล่าวคือแนวคิดปรัชญาวิธีการเล่นทุกๆอย่างถูกส่งลงไปให้นักเตะระดับหัวแถวของโลกซึ่งผลที่ออกมาก็คือเขาได้สร้างวิธีการเล่นที่เปลี่ยนแปลงโลกฟุตบอลไปโดยสิ้นเชิงเรียกได้ว่ายุคที่ทีมไหนก็ตามบนโลกนี้อยากจะเล่นฟุตบอลแบบบาร์เซโลนาที่บาร์เซโลนาเขาคว้าทุกแชมป์ที่ลงเล่นจากนั้นก็ไปบาเยิร์นมิวนิกและยังรักษาความยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ขาดตกบกพร่องก็อาจจะเป็นเรื่องของแชมป์ยุโรปที่คาดหวังทว่าอย่างไรเสียเรื่องแนวทางวิธีการเล่นก็ยังต้องบอกว่าฟุตบอลของเป๊ปยังคงเป็นหนึ่งในตองอูจนกระทั่งเขามาได้รับงานใหญ่กับทีมเศรษฐีที่อยากสร้างประวัติศาสตร์กับแมนซิตี้ซึ่งก็อย่างที่เราทุกคนเห็นมาถึงตอนนี้คงไม่มีอะไรต้องถามถึงความเป็นอัจฉริยะด้านกุนซือของเขาไล่เรียงมาตั้งแต่บาร์เซโลนาถึงแมนซิตี้ไม่ว่าใครขวางทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาคนนั้นล้วนมีจุดจบด้วยการแพ้มากกว่าชนะทั้งสิ้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงกับกำหมัดในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด โชเซ่ มูรินโญ่ที่ตั้งตัวเป็นไม้เบื่อไม้เมาก็มีสถิติการพบกันที่เป็นรองเป๊ปไม่ว่าจะนับแบบ head to head หรือนับแบบถ้วยรางวัลความสำเร็จเจอร์เก้น คล็อปพยายามทุกอย่างอย่างสุดความสามารถแต่ก็แพ้มากกว่าชนะจนต้องลาออกจากทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และลิเวอร์พูลยังไม่นับอีกมากมายหลายกุนซือที่ต้องแพ้ให้กับอัจฉริยะอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลากวาร์ดิโอลาเขาสร้างความเครียดความเหนื่อยความท้อและหลายคนเลือกที่จะลาออกจากตำแหน่งหรือหนักกว่านั้นก็โดนไล่ออกคำถามคือคนที่คิดค้นพัฒนาฟุตบอลแบบไม่คิดหยุดหย่อนอย่างเป๊ปกำลังเจอสิ่งที่เคยทำย้อนเข้าตัวในเวลานี้ได้อย่างไร ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ต้องขอเอาคำพระมาใช้เพื่ออธิบายเหตุการณ์ที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากำลังประสบอยู่ในเวลานี้ใดๆในโลกล้วนอนิจจังทุกขังอนันตา ซึ่งหมายความว่าโลกของเราเป็นเช่นนี้มาเสมอ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า และสิ่งเดียวบนโลกนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือความเปลี่ยนแปลง อธิบายมาถึงตรงนี้อาจจะบอกว่ามันออกนอกทะเล แต่เอาเข้าจริงฟุตบอลก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งในโลกใบนี้ ไม่ได้มีทีมใดเก่งที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งหรือผู้ชนะตลอดกาล และเมื่อคุณเป็นที่หนึ่งย่อมมีคนอยากจะเอาชนะ และผู้ที่ตามหลังจะพยายามมากขึ้นกว่าเดิมเสมอ เมื่อพวกเขารู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันน้อยเกินไปที่จะชนะหมายเลขหนึ่งได้แมนซิตี้กำลังเผชิญการไล่หลังของคู่แข่งที่พยายามขึ้นมามากๆ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็ไม่เคยเจอกับศึกรอบด้านแบบนี้มาก่อน ปกติแล้วมันเขาจะต้องดวลกับเจอร์เกนคล็อปคนเดียวเท่านั้นที่เบียดชิงแชมป์ premierleague กัน เขาทำให้เจอร์เกนคล็อปยอมแพ้เพราะเหนื่อยเกินไปที่จะตามล่า ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คู่ต่อกรคนใหม่เดินหน้าเข้ามา คนนั้นคืออาร์เนอ สล็อตและประกอบกับเหล่าผู้พยายามตามหลังตั้งแต่เดิมอย่างมิเกล อาร์เตต้ารวมถึงกุนซือหน้าใหม่ที่เป็นลูกน้องเก่าอย่างเอนโซ มาเรสกาของเชลซี กุนซือเหล่านี้เปลี่ยนแนวทางฟุตบอลของทีมที่พวกเขาคุม โดยเอาปรัชญาของพวกเขามาใส่ผสมกันเข้าไปเพื่อหาจุดลงตัว ซึ่งถ้าคุณได้สังเกตสักหน่อยคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ได้โดยง่าย มิเกล อาร์เตต้าเปลี่ยนอาร์เซนอลให้เป็นฟุตบอลที่ดุดันเข้มข้น ผสมความเดือดจากลูกตั้งเตะจนเป็นอาวุธที่ใครยังเลียนแบบไม่ได้อาร์เนอร์ สล็อตเปลี่ยนฟุตบอลเฮฟวี่เมทัลจากยุคของคล็อปให้เป็นฟุตบอลที่หาจุดกึ่งกลางระหว่างความ entertain และความปลอดภัย เพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการมากกว่าเดิม เอนโซ มาเรสกากำลังสร้างฟุตบอลของคนหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นพยายามไม่แพ้ทีมอื่นๆ แถมยังมีความหลากหลายในเชิงแท็กติกเหมือนกับสมัยที่เป๊ปเริ่มงานเมื่อตอนหนุ่มๆ คุณอาจจะรวมรูเบน อโมริมกุนซือของแมนยูไนเต็ดที่ใช้แผนหลังสามในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ทีมเดียวในลีก ซึ่งเป็นแผนที่แมนซิตี้พังคาบ้านมาสดๆร้อนๆแถมอโมริมยังเป็นโค้ชรุ่นใหม่ที่ไม่เคยแพ้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลยแม้แต่หนเดียว ถ้าจะให้เปรียบตอนนี้เป๊ปก็เหมือนกับกุนซือระดับตำนานขึ้นหิ้งที่เจอกับช่วงเวลาที่คู่แข่งรวมกันพัฒนายกระดับ โดยมีเป้าหมายง่ายๆ ถ้าคุณอยากจะชนะเป็นแชมป์ premierleague เป้าหมายเดียวนั่นก็คือคุณต้องเอาชนะแมนซิตี้ทีมที่คว้าแชมป์ premierleague หกสมัยจากเจ็ดปีหลังสุดให้ได้ เป๊ปคือคนที่ทุกคนเล็งรอสอยลงจากคานเหมือนตอนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโดนกุนซือรุ่นใหม่อย่างโชเซ่ มูรินโญ่ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าและอีกหลายๆคนที่คิดค้นศาสตร์ฟุตบอลแบบใหม่ๆ ซึ่งปลายทางของทั้งเป๊ปและมูรินโญ่ในตอนนั้นก็คือการมีสถิติการดวลกับเฟอร์กี้ที่เหนือกว่าทั้งสิ้น กลับกันเมื่อคุณหันกลับมามองซิตี้ของเป๊ปในเวลานี้พวกเขาอ่อนแอลง ก็เนื่องจากการพัฒนาทีมไม่ได้ก้าวกระโดดเหมือนแต่ก่อน ปกติแล้วทุกๆซัมเมอร์เป๊ปไม่เคยลังเลที่จะซื้อนักเตะแถวหน้าของโลกมาเติมใส่ทีมตลอด ที่เคยแข็งแกร่งอยู่แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีก แต่ณตอนนี้ทีมแมนซิตี้นอกจากไม่เสริมทีมแล้วยังเริ่มระบายนักเตะหลายคนออกไป ซึ่งหลายคนเป็นดาวรุ่งที่ควรจะขึ้นมาต่อยอดได้ อาทิโคพาเมอร์ ฮูเรียน อัลวาเรส รวมไปถึงยานคูโต และอีกหลายคนที่ออกไปเป็นตัวหลักของทีมอื่นๆ และแบกทีมได้สบายๆ คู่แข่งแข็งแกร่งขึ้นขณะที่คุณอ่อนแอลงมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ที่คุณจะต้องเจอกับงานที่ยากขึ้น และประสบกับความเครียดมหาศาลแบบที่เป๊ปกำลังเป็นในเวลานี้ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เป๊ปควรยอมแพ้หรือไปต่อ ย้อนกลับไปในอดีตมาจนถึงในช่วงไม่กี่ปีมานี้ เราเชื่อว่าคุณไม่เคยเห็นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าให้สัมภาษณ์แบบยอมรับความพ่ายแพ้ และบอกว่าตัวเองยังไม่รู้วิธีแก้ไขปัญหาของทีมในตอนนี้ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งณตอนนี้มันเหมือนกับเปลี่ยนไปเป็นคนละโลก เป๊ปออกมาพูดให้สัมภาษณ์ประโยคลักษณะนี้บ่อยมากในแทบจะทุกสัปดาห์ที่ทีมของเขาไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งของตัวเองได้ไม่มีอะไรจะพูด เราเสียประตูมันเป็นความผิดของเรา เราเล่นได้ไม่นิ่งพอ ทำให้ได้ผลการแข่งขันที่ไม่ดี ฟอร์มการเล่นที่ไม่เป็นไปตามคาด ผมรู้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วว่านี่จะเป็นฤดูกาลที่ยาก แต่ผมไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ ผมคือบอส ผมคือผู้จัดการทีม ผมต้องหาทางออกให้ทีม และจนถึงตอนนี้ผมก็ยังหาไม่เจอ นั่นคือความจริง นี่คือคำสัมภาษณ์สดๆร้อนๆของเป๊ป กวาร์ดิโอลา และถ้าไปให้ลึกถึงภาษากาย คุณจะได้เห็นความเครียดและการแสดงออกของเขาอีกระดับแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน การถีบเก้าอี้ด้วยความโกรธในเกมที่เสมอกับอาร์เซนอลสองต่อสอง การข่วนหน้าตัวเองยับเยินจนเป็นแผลเต็มไปหมด และล่าสุดกับอาการก้มหน้าเอามือปิดตาปิดจมูกแบบอยากจะหายไปจากตรงนี้ในเกมพ่ายยูไนเต็ดคาบ้าน สิ่งเหล่านี้เป๊ปเคยฝากเอาไว้กับกุนซือหลายคนในอดีตแบบที่เรากล่าวมา วันนี้ถึงคิวของเขาแล้ว และเขากำลังได้รู้ซึ้งถึงคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเป็นอย่างไร ความยากจากนี้คือเป๊ปจะมีแรงพอที่จะฮึดขึ้นมาขอสู้ใหม่ได้หรือไม่ ตอนนี้อากัปกิริยาของเขากำลังทำให้ลูกทีมขาดความมั่นใจลงไปด้วย นักเตะของทีมแมนซิตี้เริ่มเล่นพลาดในสนามแบบไม่เคยเป็นมาก่อน แถมเกิดขึ้นแบบถี่ๆอีกต่างหากนอกจากนี้แบร์นาร์โด ซิลวายังทำเหมือนกับลากเพื่อนร่วมทีมอย่างมาเทอุส นูเนสออกมาตบกลางสี่แยกด้วยการบอกว่าเล่นผิดพลาดเหมือนกับการเล่นในระดับฟุตบอลเยาวชนอายุ สิบห้า ปี ซึ่งนั่นบ่งบอกถึงความคาดหวังในทีมที่สูงขึ้นทุกวัน สวนทางกับสิ่งที่พวกเขาเป็นในโลกแห่งความจริง ถ้าปัญหานี้มันแก้ง่ายจริงๆ เราคงไม่ได้เห็นซิตี้มาถึงจุดย่ำแย่ขนาดนี้ คุณลองเปรียบเทียบกับคล็อปก็ได้ ถ้าการยกระดับเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งมันง่ายจริง คล็อปก็คงไม่เหนื่อยจนลาออกแน่นอน ปัญหาเหล่านี้คือสิ่งที่อัจฉริยะแบบเป๊ปยังไม่เคยเจอมาก่อน และการจะแก้ไขมันได้นั้นมีแต่เขาเท่านั้นที่รู้ แต่คำถามคือเขาต้องใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่จึงจะจับจุดได้ว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น และจากนี้ทีมของเขาจะกลับมาอยู่ในสถานะเบอร์หนึ่งได้อย่างไร
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ